มาบาดนี้พี่น้อง เรื่องนี้ลุงพวนสิลาบปลาสอยครับปลาสอยแม่น้ำซีปลาสอยน้ำแกงนี่ล่ะเอาตอนนี้น้ำลดลงไปอยู่แต่ว่าก็มีปลาสอยใส่ตุ่มเนาะ พี่น้องถ้าเก็ดออกก่อน ลาบปลาสอยปลาสอยอ่ะ เฮ้ยพี่น้อง ทั้งลาบ แหลว ปลาสอยทั้งย่างปลาสอยมามื้อนี้ แซ่บแท้ ลาบแหลวปลาสอยย่างปลาสอยกินกับหมกขี้ปลาสอยจ้ำโอ้ยคุย บ่แซ่บจะไปใส่รอดมื้อนี้โอ้สุดยอดเลยลุงพวนพาแซ่บบ้านสวนนี่ล่ะครับพี่น้องมา มา อ้าวคั่วแล้วเรียบร้อยนี่ไฟ ขี้ปลาสอย พี่น้อง อันนี้หัวกระดูกโครงกระดูก ออกแล้ว อันนี้เนื้อสิสับบาดที่นี่ลาบแล้วตัวนี้ครับมื้อนี้สิไปอู อู ขี้ปลาจำใส่ขมๆแซ่บๆมามื้อนี้มา เดี๋ยวลุงพวนฝักก่อนพี่น้องบาดนี้ ฟัก แหลกๆครับ ต้มหัวปลาสอย กระดูกปลาสอย ใส่เคียงหอมเพียบพร้อมเบิดแล้วครับนี่ฮะ ต้มให้มันปุ๊บปุ๊บปุ๊บปลาแดกครับ ก่อนน้ำลงไปก่อนจักเสียวมา ลวกฮ้อนๆครับตัวนี้ครับอยู่ในครกนี่ เอาพี่น้องนี่คือขี้ปลาสอย สิมกซื้อผักอีตูเนาะ ไปเกลือจักใบสองใบนี่แหละ มกใส่ตองนี่ครับ เพื่อหยังเพื่อเสียวมา คุยกินกับ ลาบปลาสอยคือลาบแหลวปลาสอยมันจะขมอำลำเลยครับเอา ขมแซ่บมากมกขี้ปลาสอยครับถ้าคุยกินกับลาบ นี่โอ้สุดยอดนี่มา พุ่น ย่างเออ แบบไม่ไหม้ครับ เอาพี่น้อง ต้มน้ำปลาแดกปุ๊กข้างแล้วล่ะเออขวานแล้วขวานแล้วหอมแท้บาดที่ หอมบ่มีข้าวนะบาดที่นี่เอา มันฮ้อนนี่ครับใส่เลย มันฮ้อนใส่เลยครับโอ้ยละอุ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  โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคนจะข้าวก่อน เหนียวแท้ เออ ดิ้นจักหน่อยนะครับ เดี๋ยว รอข้าวคั่วบัดนี้ฮะ ครับ เอาพริกกะ ตำพอไปเปียเดี๋ยวพริกก็ได้เป็นตอนๆอยู่เป็นเม็ดๆอยู่ นะวันนี้ข้าวคั่วครับบัดนี้มา ใช้ข้าวคั่วครับ พรึบ สองช้อนก็พอเนาะ พรึบอ้าวเหนียวแท้ ชูรส ใส่เข้าไป เอาละซ้ำนี่แหละเดี๋ยว คนดีๆก่อนจังสิใส่ผักหอมเนาะ ใบประกรูดย่างไฟพี่น้องยองใส่นี่ละนะ เดี๋ยวลุงพุ่นสิยองเนาะยองใส่นี่ละตำใส่กัน ไอ้ แซ่บแท้แซ่บแท้มาใบประกรูดยองครับ อ่าเดี๋ยว ปึ๊บ ใส่เข้าไปครับ ใบบักเวอร์ ต้นหอม ผักชี ใบแขวเลื่อยนี่ครับเอา ตีอีกรอบนึงครับตีให้ละเอียดอีกรอบนึงฮะเหนียว เอามาพี่น้องมาอันนี้ เอ้ยลาบเหลียวปลาสอย เบิ่งเด้อมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ บวกบวกแล้วบวกแล้ว บ่ออกนี่ละเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนพวกอะไร นี่แบบนี้แบบนี้ ย่างปลาสอย ผักกับ โอเค เสร็จบักกอกนี่บีบใส่ น้ำกินบักเวอร์กะปาด กินเปลือกมันใส่เข้าไปครับอ่ะมา อันนี้มันยัง มกขี้ปลาสอยครับอ่า โอ้ จีปลาสอย จ้ำบัดที่นี่ เพื่อกำลังหาผักอยู่ ก่อนพี่น้อง นั่น เบอร์ ปาดนั่น โอ้ย จักหน่อยก่อน แก่ข้าวก่อน ยาดี บ้า บ้าบ้า โอ้ ของมันของมัน ขมแท้ ขมแท้มา เอ้ย ขมแท้ <coughs> มา ครับแค่ ปกติ เลือด ปลาสวย คุย ยุ่งกัด ผมหอมปลาสวยแม่น้ำซี่ ปลาน้ำแกงแต่ว่าน้ำแกงบกแล้วล่ะ แต่เพิ่นก็ใส่ตุ่มได้เนาะ พี่น้องเพิ่นเอามาให้ มาพี่น้องมา พี่น้องมา เออ มาแดงกัน มากวาก เดือดนี่จังไหม นี่ ขมขมสมสม สีปลาสวยเออ สุดยอดพี่น้อง